เธอต้องการ สิ่งใดสักเท่าไร วัน เวลาจะนานเหลือเกิน
ขยับมาอีกได้ไหมฉันขอร้อง เราอินมากเลยมาแล้วนะ คือว่ามันเต้นได้เลยดิ แต่งงานเลย ก็เปิดเพลงเต้น
ให้ฉันเป็นดวงดาว
อะไร
เป็นผู้สร้างผู้สมอย่างแท้จริงครับท่านแขกผู้มีเกียรติครับขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งครับผม ครับเจ้าบ่าวและเจ้าสาวได้ขึ้นมาปรากฏตัวบนเวทีแห่งนี้แล้วนะครับผม ขออนุญาตแนะนำท่านผู้มีเกียรตินะครับ สำหรับเจ้าสาวของเราในคืนนี้เธอคือ นางสาวสกุลพรภูละอินหรือว่าน้องเป้ เป็นชาวอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ครับผม เป็นบุตรีของร้อยตำรวจตรีสุปันอาจารย์กัลยาภูละอิน การศึกษา ปริญญาตรีนิติศาสตร์บัณฑิตมหาวิทยาลัยรามคำแหง เนติบัณฑิตไทย จากสำนักอบรมศึกษากฎหมายแห่งเนติบัณฑิตยสภา ปัจจุบันเธอทำงานในตำแหน่ง นิติกรปฏิบัติการสำนักงานสรรพากรพื้นที่ระยองครับ ครับสำหรับเจ้าบ่าวในค่ำคืนนี้ มีชื่อว่านายวรรณวิทย์เอี่ยมอิทธิพลหรือน้องก้อง เป็นชาวเขตบึงกุ่ม กรุงเทพมหานครครับกทมครับเป็นบุตรของคุณพ่อวิทยา คุณแม่ลัดดาวันเอี่ยมอิทธิพล การศึกษาปริญญาตรีครุศาสตร์บัณฑิต เอกคณิตศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษม ปริญญาโท บริหารธุรกิจมหาบัณฑิตเอกการเงินการธนาคาร มหาวิทยาลัยรามคำแหงปัจจุบัน ทำงานในตำแหน่งนักวิชาการคลังปฏิบัติการสำนักงานคลังจังหวัดฉะเชิงเทราครับผม ครับนี่ก็เป็นประวัติคร่าวๆของคู่บ่าวสาวครับลำดับต่อไปเรียนเชิญคุณพ่อคุณแม่ทางฝ่ายเจ้าสาว